ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ ตัวนี้ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุดบูพับนะครับ ร่องสามสิบแปดมิล เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ บูพับร่องสามสิบแปดมิล มีร่องนิ้วนะครับ ขอบไก่ไม้ มือสอดท้ายเจาะนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ รายละเอียด ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.